โอ้ใส่ผักขะแยงแล้วเด้อบาดนี้ แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่ผักขะแยงแซ่บแซ่บบัดนี้ละมื้อนี้หน่อไม้สดสดเนาะพู้นน่ะหอมบ่หอมบ่จ้าไปเราไปกินกันโลดพู้นน่ะโอ้ยแล้วแล้วแนวกินหนูตอนแลงแซ่บแล้วมื้อนี้ มื้อนี้บ่มีอิหยังแกงหน่อไม้สดสดใส่ผักขะแยงโอ้ไปกินกันโลดเนาะค่ะเนาะหิวข้าวแล้วหมดมื้อบ่ได้กินข้าวสวัสดีค่ะ มาพ้อกับหนูอีกแล้วนะคะเนาะในช่องกินแซ่บแบบนัวๆค่ะ <laughs> มื้อนี้แกงหน่อไม้สดใส่ผักขะแยงนาอันย่านางก็ย่องเองเด้อแกงใส่บักบวบซื่อๆบ่ใส่หยังหลายอยากกินแบบนี้เนาะค่ะอืมอยากกินหลายมื้อแล้วข้าวเหนียวร้อนร้อนอืมซื้อติบข้าวใหม่ ร้อยหนึ่งก็บ่แพงเดะเนาะพอซื้ออยู่อืมหอมผักขะแยงปานยามนาเอาโลดอืมหิวข้าวบ่ได้กินข้าวหมดมื้อกินแต่บักม่วงหั้นล่ะอืมบักพริกมันแซ่บอีหลีเดะแกงหน่อไม้สดสดเนี่ยแกงเปอะเนาะภาคภาคเหนือบ่จ๊ะภาคกลางก็เอิ้นหยังแกงเปอะบ่ใส่ข้าวเบื่อข้นข้นกินข้าวเหนียวแต่ยามตอนแลงนี่ล่ะบัดนั้นอยากลดพุงลดพุงมันสิไปลดได้ซะบ่ร้อนร้อนมื้อนี้ร้อนบักคัก ค่าไฟเรือนผู้ใดขึ้นคือหนูบ่ ขึ้นคักขึ้นแน่อีหลีเดะ ขึ้น ใช้เท่าเก่าแหม ขึ้นบักหลายแหม ฮ้อน <coughs> ฮ้อนเอา คลิปกินบักม่วงน่ะเด้อ หนูเราก็ตื่น นอนวันนอนวัน หนูนอนวันแล้วหัวฟูแหน่หนูก็ โอ๊ย เอาจั่งซั้นล่ะวะซั้นดอก สงสัยบ้านข้างข้างซื้อจักจั่นมากินมั้ง ดังวอวอวออยู่ ตำจักจั่นใส่บักม่วงน้อยเข้ากันดีดี คักคือกันกับก้อยกะปอม ยามนี้ตัวนี้ยามมันคนไปหากะปอมเนาะ บ่ต้องใส่เห็ดใส่หยังล่ะ ใส่แบบนี้แซ่บเดะ บ่ต้องใส่น้ำปลาใส่แต่เกลือ นัว เกลือกับปลาแดก ผงชูรสนัวนัว เราบ่ใส่ผงชูรสใส่ข้างนอกก็ได้ หนูก็ใส่เดะ บ่เป็นหยัง ข้าวคือมันเหนียวแท้ ใส่ข้างนอกมันแซ่บ บ่คิวบ่หยังดอก บ่ได้มาเล่นเล่นเดะเนี่ย มากินจริงจัง ได้หยังกินแลงเนาะจ้ะ ได้หยังกินแลงน้อมา มากินแกงหน่อไม้นำหนู กินแกงหน่อไม้กินซุมกันเด้อค่อยแซ่บเนาะ ยามเที่ยงเนาะ หนูบ่มีผู้ซุ่ม อยู่ผู้เดียวเนาะ อยู่ผู้เดียวก็บ่มีผู้ซุมแล้ว โอ้ ฮ้อนฮ้อน แซ่บ คิดฮอดยามลงนาเดะเนาะ แกงหน่อไม้น่ะ หาซื้อยากแท้เดะยามนี้ก็ดาย หน่อไม้ยังบ่ออก แกงหน่อไม้แล้วก็ไปเก็บผักขะแยงในนา โอ๊ย เก็บผักพายมาใส่ตำบักหุ่งบัดนี้ โอ้ย ผักพายผักแวน มาใส่ว่าซั้น มากินกับ แซ่บ อีปูบักหอยนามื้อนี้เนาะ แต่ก่อนเอาได้หมด เดี๋ยวนี้บ่ได้ดอกจ้ะ เขาอั่น เขาอั่น อิหยังเกาะ ฉีดยาเนาะ หอยมื้อนี้มันบ่เป็นตากินเดะ มันดับแนวก็บ่จัก บักหอยนาก็ดาย บ่เห็นแล้ว บักฮวดค่ะ บักหว้ามื้อนี้ โอ๊ย คือแซ่บหลายแท้ แต่อย่างน้อยนะ บาดนี้ ยามบักม่วงเนาะ บักม่วงกะซ้อนะ บักม่วงยัดข้าวนะ ฟ้าวตื่นไปแต่เช้าเดะ ย้านเขาเก็บ อั่น ย้านเขาเก็บหมดก่อนเจ้าของอะนะ ย้านเขาเก็บหมดก่อนเจ้าของ ก็ไปเก็บ เอามายัดข้าว แต่ต้นแซ่บก็แซ่บแซ่บเดะบักม่วง กับอัน ดอกอัน ดอกอัน ดอกแคป่า ต้องไปตื่นแต่เช้าเบิ่งหนูสิเอามาให้เบิ่งดอกแคป่า ถอดแป๊บถอดแป๊บ รอแป๊บ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เนี่ย ดอกแคป่า ที่มันอยู่น้ำปั๊มน้ำมันน่ะนะ ที่ต้นมันเขาเอามาอยู่น้ำปั๊มน้ำมันน่ะนะดอกอันขาวๆเนี่ยนะ โอ้ยมันละแสบให้เด้อ ลวกกินกับป่นมื้ออื่นนี่ล่ะหนูสิป่นปลา ใส่ใส่กัน ใส่กันใส่กัน แซ่บ หนูมักขมขม ตื่นแต่เช้าโอ้ยไปเก็บ คนไทยไทยบ้านแถวบ้านหนูเนาะ แต่ก็ยังน้อย ว่าน้อยปานใดล่ะ เพิ่นรู้ว่าหนูมัก เพิ่นเก็บมาฝาก สมัยยังน้อย หนูแซ่บแม่หนูนะ กินกับแจ่วซื่อๆก็แซ่บ ดอกแคป่า ดอกพีพวนแซ่บแท้ บักพีพวนหมากดิบมันน่ะตำแซ่บให้เด้อนะ บ่ต้องกินกับหยังหลาย กินแต่ข้าวกับแจ่วกับลวกผักนี่ล่ะ แซ่บโลดหนูว่า กับป่น ป่นส้มผัก ส้มผักกาดหินโอ้ย บ่อยากพาก อืม หมดอีหลีเด้อ ส้มผักกาดหินส้มผักเสี้ยนโอ้แซ่บหลาย โอ้แซ่บเด้อมาเด้อจ้ามาเด้อ จักคำบ่ หน่อไม้ ฮ้อนฮ้อนเด้อมื้อนี้เด้อ ฮ้อนคักฮ้อนแน่หนูละฮ้อน มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งมื้อนี้ว่าง ว่างก็ไปซอย ไปเบิ่งไลฟ์สดซอยเพิ่น แต่ผู้ใดเป็นกระเพาะ อย่าสุกินหลายเด้อจ้ะหน่อไม้นะมันบ่ดีเด้ หนูก็เป็นอยู่แต่หนูก็อยาก อืม อืม สั่งมันเถอะ บักพริก กินหน่อไม้ ก็กินยามเที่ยงอันนี้หนูกินยามแลง จักทุ่มแล้วนี่แม่นทุ่มกว่าแล้วบ่สองทุ่มแล้วบ่คือเท่าใด กิน แต่ดึกๆก็แซ่บคือเก่า หนูเป็นคน สิบ่ซื้อย่านาง ที่เขาเฮ็ดไว้แล้ว หนูต้องหาใบสดซื้ออยู่แมคโครยี่สิบห้าบาท มาย่องเอง ย่องเองเฮา ดีหลาย มื้อแหลกก็สร้างมัน บ่กล้าเลยบ่บ่เอาเลย แต่ก้อยดิบก็กินอยู่ <laughs> อยากอยู่ เบิ่งเขาโลดปะเนี่ย จนสิหมด ไปหาเก็บน้ำปั๊มน้ำมันหลายหลายเนี่ย ดอกเนี่ย ต้นมันเขาเอามาประดับ แซ่บเด้อ แซ่บแห้ง แกงใส่แต่บักบวบเฮ็ดเฮ็ดบ่ต้องใส่ บักบวบก็ต้องเติม เมื่อบานก่อน อ่ามันปลูกไว้ บ่ได้มาโพด ยาวเท่านี้ละฮอดศอก ก็บ่สู่บักม่วงบวบหน่อยเด้อมันหอมกว่า บักบวบหน่อยหอมกว่า อืม พอแล้วนะนะ จะข้ามค่ะ เป็นแต่ไปเป็นยักษ์แท้หนูนะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะที่เขามาติดตามรับชมหนูค่ะ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ